เมื่อเราเจอกับปัญหา ก็อย่าท้อจงสู้ต่อ เพื่อรอวันฟ้าสดใส อย่ายอมแพ้ ขอเพียงแค่ กำลังใจ ก้าวต่อไป เพราะเราอยู่คู่เคียงกัน หัวใจนักสู้
สวัสดีครับ วันนี้รายการหัวใจนักสู้ โดยมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ และกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้กลับมาพบท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ร้านอาหารสวนผักฮักคุณครับ ร้านนี้เป็นร้านชื่อดังเลยครับ ใครวิ่งเส้นสันกำแพงเส้นแม่ออนจะต้องรู้จักแน่นอนครับ ร้านนี้เป็นร้านชื่อดัง แต่ว่าร้านนี้มีคนพิการน่ะร้องเพลงอยู่ เล่นดนตรีอยู่ โอ้ อย่างเปิ้นถึงเปิดโอกาสให้คนพิการน่ะสามารถไปร้องเพลงและก็เล่นดนตรีได้ในร้านอาหารชื่อดัง ร้านอาหารใหญ่ขนาดนี้ของเมืองเชียงใหม่ แสดงว่าคนพิการคนนี้ต้องบ่ธรรมดาแน่ๆ เลยครับ เฮาไปเจอกับเปิ้นเลย น้องทอฟฟี่ครับ นพนัย กาญจนะ ผู้พิการทางสายต๋า ที่ร้องประจำอยู่ร้านสวนผักฮักคุณครับ
ช่วงอู้กั๋นก่อน กับพิษณุพงษ์ ทรงคำ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านอาหารสวนผักรักคุณนะครับ ร้านอาหารนี้อยู่ที่สันกำแพงนะครับ ทางไปเส้นแม่ออน ได้มาอยู่กับอันทอฟฟี่นะครับ นพนัยกาญจนะ สวัสดีครับทอฟฟี่
สวัสดีครับ
ครับตังเพครับตังเพครับแน่ไหวบ่ซื่อกันนี่
อ๋อครับผม
โอเค ทอฟฟี่นี่นะครับ พูดถึงว่าทอฟฟี่นี่เป็นใครเนาะเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ย จะมีคนอันพิการทางด้านสายตานี่เนาะตาบอดนะครับ คนหนึ่งที่เล่นดนตรีเนี่ยเล่นกีตาร์แต่งเพลงเนี่ยได้เก่งมาก ถือว่าเป็นระดับ top ของเมืองเชียงใหม่เลยก็ว่าได้อยู่ในระดับที่แบบว่าพออู้ถึงชื่อนี้ในสายดนตรีของภาคเหนือเนี่ยก็จะฮู้จักดีอันก็คือทอฟฟี่เนาะครับทอฟฟี่เดี๋ยวนี้อายุเท่าใดครับ
<laughs> ผมตอนนี้30ครับ
ครับ มีครอบครัวหรือยังครับ
มีแล้วครับ
แต่งงานก็ได้ข่าวเพิ่งแต่งงานไป
แต่งไปเมื่อวันที่16ตุลานี่ครับ
ยินดีเลยนะครับ
ครับผม
แล้ววางแผนอนาคตอย่างไรจะมีลูกมีอะไรอย่าง
ก็เรื่องลูกยัง ไม่ได้กึดนะครับ
ครับผมโอเค
แต่คิดว่าจะซื้อบ้านก่อน
จะซื้อบ้านก่อนนะครับแสดงว่าตอนนี้รายได้อย่างก็แสดงว่ามั่นคงเลี้ยงดู
ครับ ก็
ชีวิตกับภรรยาได้ดี
พออยู่พอกินนะครับ
ครับผมได้ข่าวว่ามีอันรายได้เยอะเดือนนี้ก็หลายหมื่นบาทอยู่นะครับ ด้วยความสามารถนี่นะ
ก็ พอสบายสบายครับ
ครับ แล้วอันทอฟฟี่ สมมติอันพิการทางด้านสายตาเนี่ยมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตั้งแต่เกิดครับ
ตั้งแต่เกิดขึ้นมาก็คือพิการทางด้านสายตาเลยเนาะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็เคยพอเกิดขึ้นมาแล้วตอนเด็กๆมีปัญหาอย่างพ้องก็ครับ
เอ่อ บ่มีครับ
ก็คืออยู่แล้วก็เรียนรู้กับมันไปได้ดีนะเนาะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าอันจบที่ไหนก็ครับเรียนจบ
ปวช3ครับที่มหาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ
ปวช3นาฏศิลป์เอกดนตรีโดยเฉพาะเลยไหมครับ
ครับผม
ครับผมแล้วเข้ามาอยู่ในวงการดนตรีของเมืองเชียงใหม่เนี่ยได้อย่างไรครับ
แรกเริ่มก็คือเล่นดนตรีมาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ เล่น อยู่โรงเรียน เป็นนักดนตรีของโรงเรียนเล่นกับวงคอมโบเล่นกับวงออร์เคสตรามาเรื่อยๆเนี่ยครับ
ก็คืออยู่คลุกคลีกับวงการดนตรีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะครับ
ครับผม
ทอฟฟี่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็ เล่นอยู่ที่สวนผักฮักคุณนี่แหละครับทุกๆวัน
ส่วนพักฮักคุณที่เราอยู่กันที่บัดเดียวนี้เนาะครับ
ครับผม
แล้วก็มีที่ไหนแหมครับ
ทำ งานห้องอัด กับอาจารย์เอครับ
งานห้องอัด อ๋อก็คือว่าเป็นทำงานอยู่ในห้องอัดเลยเนาะครับ
ครับผม
ทั้งแต่งเพลงทั้งเล่นกีตาร์อย่างนี้นะครับอาจารย์เอคณิตพรหมณีนี่นะครับผม
ครับ ครับผม
ครับอันแสดงว่า บัดเดียวเนี้ยพอเราเรียนจบเราเริ่มทำงานการดนตรีแล้วเราก็มาประกอบอาชีพเกี่ยวกับการดนตรีเลย
ครับ
มีอาชีพหลายๆอย่างแล้วก็ส่วนพักฮักคุณนี่ถือว่าเป็นอันร้านอาหารที่ใหญ่มากนะครับในเชียงใหม่เป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงแล้วก็ ทำไมถึงเลือกทอฟฟี่มาร้องเพลงอยู่ที่นี่เนาะทำไม ถึงให้โอกาสทอฟฟี่เดี๋ยวเรา ไปฮู้จักกับเจ้าของเปิ้ลหน่อยดีกว่าเปิ้ลคือใครครับทอฟฟี่ลองแนะนำหน่อย
คือป่าหนุ่มดอนทรายครับ
ป่าหนุ่มดอนทรายนี่ก็เคยอยู่ในแวดวงดนตรีมาก่อนเหมือนกันไหมครับ
ครับผม
โอเคถ้าอย่างไรเดี๋ยวเราไปฮู้จักแล้วก็ไปพูดคุยกับป่าหนุ่มดอนทรายกันหน่อยนะครับผมครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับป่าหนุ่มดอนทรายนะครับ คุณอนุรัตน์ธีระวานิชครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าป่าหนุ่มเลยเนาะครับครับป่าหนุ่มนี่เป็นเจ้าของร้านอาหารสวนผักรักคุณนี่นะครับที่ทอฟฟี่ทำงานอยู่นี่นะครับ
ครับผมได้ครับได้ครับ ครับผม ครับผม
ครับ ร้านสวนผักรักคุณนี่ ผมเคยมากินแล้วรอบนึงแล้วครับ มาถึงก็ปาพ่อปาแม่มาก็ประทับใจมากเลยครับ เพราะว่าสิ่งแรกเลยก็คืออาหารที่เราชอบนะครับ อาหารจะมีอาหารสุขภาพ ต่อมาก็เป็นอาคารสถานที่ที่จอดรถนี่เราก็ชอบมากการตกแต่งบรรยากาศนี่สวยงามอู้ได้เลยว่าสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่เลยก็ได้ครับ แล้วก็การทำร้านนี่เราอู้ถึงเรื่องการทำร้านก่อนนะครับ มีแนวคิดวิธีการอย่างไรบ้าง
ครับครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมผู้ฟังและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการนี้อยู่นะครับจริงๆผมมีหลักเกณฑ์ในการที่จะเซตร้านก็คือก่อนที่จะเซตร้านน่ะก่อนอื่นจะต้องนึกถึงความสะดวกสบาย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
ของอันลูกค้าเอาเป็นหลักนะหนึ่งจะต้องมีสถานที่จอดรถที่สะดวกสบาย
เยอะมากเลยครับที่จอดรถที่นี่ครับ
เยอะมากครับมีให้พร้อมเลยฮะสองจะต้องมีอาคารสถานที่ที่มันถูกสุขลักษณะและก็เป็นจุดเด่น
ครับ
ฮะไม่ใช่ว่าเซตกันไปเรื่อย
อืม
อยากจะให้มีห้องแอร์ มีห้องคาราโอเกะ
ครับ
มีห้องประชุมสัมมนา
ครับ
มีห้องจัดเลี้ยงนะฮะ มีบริเวณนั่งข้างนอกบรรยากาศแบบข้างนอกแบบในสวน
ในสวน
มีน้ำตกนะฮะ แล้วก็มีไฮโดรโปนิกฟาร์มหรือว่าอะครัวโปรนิก
เอออันนี้น่าสนใจ
แล้วก็มีห้องกาแฟ
ตะกี้ได้มีโอกาสคุยกันนิดๆว่ามันแตกต่างจากไฮโดรโปนิกธรรมดายังไง
มีห้องเค้ก จริง ๆ แล้ว ไอเดียนี้ผมพยายามจะน้อมนำเอาจากพระราชดำรัสของในหลวงที่ว่าเราจะต้องเอาเศรษฐกิจพอเพียง ผักไฮโดรโปนิก ผักปลอดสารพิษเนี่ยมาผสมผสานกับชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็มารวมทั้งการบริหารการจัดการแผนใหม่ก็คือโดยเอาธุรกิจมาร่วมกับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
การบริโภคผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงปลา แล้วก็การมีสวน การมีน้ำตกอยู่ในบริเวณ มีครบวงจร
ทุกอย่าง
มีครบวงจร
ครับ
ครับ
ครับ ในส่วนของร้านอาหารแล้วอ่ะที่เฮาอู้อย่างเนี้ยมันก็อู้หมดเพราะมันเป็นร้านที่แบบอยากจะให้ทุกคนได้มาสัมผัสว่ามันแตกต่างจากร้านอื่นอย่างใดแล้วก็ดีอย่างใดนะครับ นอกจากร้านอาหารจะดีอาหารอร่อยบรรยากาศจะดีแล้วอ่ะสิ่งที่เฮาได้มากกว่านั้นก็คือว่าเฮายังได้มาเจอทอฟฟี่อะครับทอฟฟี่ซึ่งที่เราได้พูดคุยกับทอฟฟี่ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับทอฟฟี่เป็นผู้พิการทางสายตาเนาะแล้วก็มีความสามารถทางด้านดนตรีอย่างเงี้ยครับร้านสวนผักฮักคุณเนี่ยครับนอกจากจะบริการด้านอาหารแล้วยังบริการด้านอาหารตัวเนี่ยนะครับ บริการและยังบริการด้านอาหารใจด้วย
ครับ
ก็คือการที่
โดยเสียงเพลง
โดยเสียงเพลง
ครับผม
อาหารหูที่ท็อฟฟี่ฮื้อมาอาหารใจก็คือว่าที่อันป่าหนุ่มได้เปิดโอกาสให้ท็อฟฟี่ครับมีหลักแนวคิดอย่างใดถึงเปิดโอกาสให้กับผู้พิการทางสายตาอย่างได้เข้ามาร่วมทำงานนะครับป่าหนุ่ม
ครับเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับแต่เราเลือกที่จะเดินเลือกที่จะทำ เลือกที่จะอยู่ในสิ่งที่เราคิดว่าเรารักผมก็เลยคิดว่าเราให้โอกาสคนทุกคนดีกว่าทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์
อืม
มีสีบนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์
ครับ
นะฮะสิทธิมนุษยชนนะครับ
ครับ
เราให้โอกาสคนพิการเพราะว่าคนพิการเนี่ย จริงๆแล้วครับบอกไปแล้วก็คือเป็นบุคคลที่น่าจะสงสารที่สุด ที่อยู่ในสังคมไทยแต่เขาไม่เคยเป็นภาระ ให้ใคร
นะผมกำลังจะถามเลยว่าป่าหนุ่มจะบ่รู้สึกกะว่าเอาอันคนพิการทางสายตามาทำงานจะขึ้นจะลงจะลุกจะนั่งเดี๋ยวเราจะต้องหาคนมาดูแลอย่างเงี้ยบ่ได้รู้สึกเลยครับว่ามันจะเป็น
ครับผม ไม่มีความรู้สึกเลยครับจริงๆแล้วกลับ
บ่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะ
มีความรู้สึกที่ ดีใจและก็อันมีโอกาสได้อันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ชาติด้วยกันนะโดยเฉพาะอันทอฟฟี่เปิ้นเป็นคนดีมาก
อืม ครับ
นะฮะถึงแม้จะพิการทางสายตาแต่สมองจิตใจ จิตสำนึกวิสัยทัศน์ไม่ได้พิการตามสายตาไปด้วยนะถึงให้โอกาสว่าคนพิการเขาก็มีความสามารถที่จะอยู่ร่วมกับ สังคมบ้านเฮาโดยไม่มีปัญหา
นอกจากสิ่งที่ป่าหนุ่มให้โอกาสทอฟฟี่เนี่ยผมว่ามันส่งมาถึงเฮาด้วยเนาะส่งมาถึงผู้ให้ด้วยเนาะเฮาก็จะรู้สึกว่าเฮาได้ทำอะไรอย่างบางอย่างซึ่งแบบมันเหมือนยกระดับความดีขึ้นไปนะครับทอฟฟี่เป็นอย่างไรพ้องครับทำงานที่นี่ร้องเพลงที่นี่กี่โมงถึงกี่โมงครับจะมาเจอทอฟฟี่ที่นี่ได้วันไหนพ้องครับ
ครับผม ครับครับ ใช่ครับ
2 ทุ่มถึง5 ทุ่มครับมาเจอผมได้ทุกวัน
ครับ ทุกวันเลยครับนี่ได้ฮ้องเพลงทุกวันเลย
ครับทุกวันครับ
ทุกวันครับ
ครับเนี่ย
ทุกวัน
โอ้โหแสดงว่ามีแฟนคลับตามมามากมายแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้เยอะแยะครับเยอะแยะครับ
ครับได้ข่าวมีอันลง
เยอะแยะ
YouTube เลยนะครับยอดวิวดีเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
ครับแล้วก็อันทอฟฟี่นี้นะครับ ประกวดสงครามเพลงกิ๊กดูเนาะ
ครับ
ได้ที่หนึ่งของภาคเหนือเลยจังหวัดเชียงใหม่เลย
จังหวัดเชียงใหม่ ของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ครับผม
ฮะ
ขึ้นแสดงว่าฝีไม้ลายมือนี่
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆทอฟฟี่อยากจะมีอย่างฝากบอกถึงคนที่กำลังดูรายการอยู่เป็นแรงกำลังใจว่า อย่างพ่อครับวิธีการดำเนินชีวิตหรือการสู้ชีวิต
วิธีการดำเนินชีวิตของผมก็คือ อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะครับคือบ่ต้องไป คิดท้อแท้บ่ต้องไปสิ้นหวังอะไรอย่าง ถ้าว่าบุคคลใดที่กำลังท้อความท้อนี่ย่อมเกิดกับทุกคนนะแต่ว่า ในความท้อนั่นน่ะผมมักจะมีคำตอบอยู่ในใจว่า มันควรจะมีทางออกอย่างใดแก้ปัญหาอย่างใด แล้วก็ บ่ต้องวาด หวังในชีวิตอย่างให้มันสูงสุดทำให้มันเป็นธรรมดาปกติ ในทุกๆวันเราก็จะอยู่กับทุกๆวันได้อย่างสบายๆนี่ครับ
ครับ ก็คือว่าที่สัมผัสมานะครับ ทั้งป่าหนุ่มและก็ทางท็อฟฟี่นะครับ เปิ้นเป็นคนที่มีแนวคิดเชิงบวก หมายความว่าเปิ้นจะมองแต่แง่ดีอะครับ เปิ้นบ่ได้ถึงว่าจะเป็นความพิการถึงอะไรอย่างต่างๆนานาเนี่ยบ่ได้มาเป็นอุปสรรคหรือบ่ได้มาเป็นข้อแม้ในชีวิตเลย ในการที่ป่าหนุ่มจะเลือกใครมาทำงาน ในการที่ท็อฟฟี่ จะก้าวข้ามจากนักดนตรีธรรมดาเป็นนักดนตรีมืออาชีพนะครับ คือถ้าเราบ่ได้มองที่อุปสรรคที่เราดำเนินอยู่เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะบ่มีปัญหาใดๆเนาะเหมือนที่ท็อฟฟี่บอกว่า เวลาเราท้อ
ครับ
เราก็คิดซะว่ามันมีทางออก
ครับ
แล้วมันก็จะมาของมันเองนะครับท็อฟฟี่
ครับผม
ครับ วันนี้อันรายการหัวใจนักสู้ต้องขอขอบคุณอันป่าหนุ่มดอนทรายครับ แล้วก็อันท็อฟฟี่นะครับ มาก ๆ เลยที่ให้โอกาสพวกเราในวันนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วง อู้จาภาษากฎหมาย กับศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2556
ท่านผู้ชมครับรายการหัวใจนักสู้วันนี้ผมอยู่กับท่านศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการที่หอศิลป์ยิ้มสู้ของมูลนิธิครับ วันนี้อาจจะมาอู้เรื่องพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 อาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับพระราชบัญญัตินี้ผมดูมาตรา 5 นะฮะเขาบอกว่าให้มีคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับซึ่งดูข้อกฎหมายข้อนี้แล้วเห็นว่ามีทั้งรัฐมนตรีมีอะไรต่างๆมาประกอบมากมายเหลือเกินเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ คือเรามองว่าเรื่องของคนพิการเนี่ยมันอยู่หลายกระทรวง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องมีคณะกรรมการที่จะบูรณาการเรื่องนโยบายเรื่อง สิทธิเรื่องอะไรเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ให้มันไปด้วยกัน
ครับ
นะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะสอดรับกับ บูรณาการเรื่องงบประมาณมากขึ้นด้วย
ครับ
นะเรื่องนี้เนี่ย เราจึงต้องให้ท่านนายก
เป็นประธาน
เป็นประธาน เพราะว่ามันมีหลายกระทรวง
ท่านนายกเป็นประธาน ใช่
นะแล้วก็เอาตัวแทนกระทรวงต่างๆเข้ามา
ครับ
นะที่เกี่ยวข้องกับคนพิการพวกกระทรวงแรงงานพม.
ครับ เยอะมากครับ
การศึกษาอะไรเยอะแยะไปหมด
คมนาคม
นะ ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายก็เข้ามา
มหาดไทยยุติธรรมแรงงานศึกษาธิการสาธารณสุข
นะ นะ ครับ นะ
สำนักงบประมาณ
แล้วจากนั้นเราก็เอาฝั่ง ผู้แทน
ฮะ
คนพิการ
อ๋อครับมีสองส่วน
นะก็จะมี ฝั่งผู้แทนคนพิการ
ครับ
นะฮะจะมี3ส่วนฮะ
ครับผม
ก็ฝั่งผู้แทนคนพิการเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยแหละฮะผู้แทนองค์กร
ครับ
ด้านคนพิการก็มี 7องค์กร
ครับ ครับ
นะ6สมาคม
ครับ
1สภาก็เป็น7 ก็เข้าไป7นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ให้มีผู้ทรงวุฒิขึ้นมาอีก
ครับ
นะ
ครับ
ก็ให้ขึ้นมามีอีกสัก6คน
ครับ
นะผู้ทรงวุฒิก็ มีทั้งผู้ที่ทำงานด้านคนพิการ นะในอดีตก็เพื่อให้ผู้ทำงานทางด้านคนพิการฝั่งมูลนิธิ
ครับ
มีตัวแทนเข้ามาบ้าง
ครับ
นะในอดีตก็ปัจจุบันก็จะมีดร.เบญจา
ครับ
นะ
อ่า ครับ
ทางมหาไทยนะอาจารย์สุพรธรรม
เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะฮะ
นะ เป็นผู้ทรงวุฒิเข้ามานะครับเพื่อ
ครับ ครับ ครับ
ให้มี น้ำหนักในการที่จะพูดคุยกันมากขึ้นแต่จะเห็นว่าฝั่งคนพิการกับผู้ทรงวุฒิเนี่ยจะมากกว่าฝั่งราชการ
ฮะ ครับ อ่าฮะครับ
นะอันนี้ที่เราต้องถ่วงดุลตรงนี้เอาไว้
อ๋อ
นะ
พอมีมติอะไรฝั่งทางนี้จะได้เยอะกว่าหน่อย
ก็อย่างน้อยเราก็ไม่คิดจะไปโหวตแต่อย่างน้อยให้พวกเรามีปากมีเสียงเยอะหน่อย
<laughs> อ๋อโอเค
นะแต่บางทีรัฐบาลก็รู้ทันนะ
อ่า
รัฐบาลก็ตั้งตัวแทนรัฐบาลมาเป็นผู้ทรงวุฒิด้วย
อ่าครับ
2คน 3คนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะก็ดีนะครับ
นะก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะเราก็ให้มันใกล้เคียงกันแต่นี่เป็น ต้นแบบนะให้กับกรรมการระดับชาติ
ครับครับ ครับ
ของกลุ่มอื่นๆนะ
ครับครับครับ
เช่นผู้สูงอายุเด็กอะไรเนี่ย
อืม
จะมีราชการซะเยอะ
มีไหมกลุ่มอื่นมีไหมครับ
กลุ่มอื่นนี่ราชการซะเยอะแยะไปหมด
อ๋อ
นะจะไม่ค่อยมี
ครับ
ภาคประชาชนเท่าไหร่
ครับครับ
นะแต่อันนี้จะเป็นลักษณะ
ครับ อ๋อ
เด่นของชุดของคนพิการ
ครับครับ
นะเหตุผลที่เราทำแบบนี้ได้ พอดีมันยกร่างสมัยผมเป็นสนช.อาจารย์ หลายคนเข้ามาช่วยใช่ไหม
ครับครับ
ไม่ว่า นะครูหยุยไม่ว่าบวรศักดิ์อะไรเหล่านี้
ครับ
นะ
ก็คนพิการก็ได้ประโยชน์
ไม่ว่าท่านมีชัยแบบนี้
อ่า
ก็เห็นด้วยก็เข้ามาช่วยผลักดันให้
ครับผม ครับ
นะมันก็ ทำให้ เสียงคนพิการในกรรมการนโยบายก็ดังขึ้น
ดังขึ้น ดังขึ้นครับครับท่านผู้ชมครับ
นะ
มาตรา 5 นี้เราจะเห็นว่าประเทศของเราในเรื่องของคนพิการนี้มีเจ้าภาพแล้วก็คือมีคณะแห่งชาติซึ่งประกอบไปด้วยทั้งส่วนของรัฐบาลซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและส่วนของผู้พิการของเราแล้วก็ส่วนของผู้ทรงคุณวุฒิก็เป็นที่น่ายินดีเดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาดูว่าคณะกรรมการชุดนี้เขาจะมีหน้าที่ทำอะไรวันนี้ผมต้องขอนำรายการลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วง ม่วนม่วนเบาเบากับเบิ้มการันตี
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเบิ้มการันตีกับรายการหัวใจนักสู้ครับวันนี้ครับเรายังมีเสื้อมาแจกอยู่ 3 ตัวด้วยกัน เพียงคุณผู้ชมดูรายการหัวใจนักสู้ แล้วก็ถ่ายรูปเข้ามา แล้วก็ส่งมาทาง Facebook หรือว่าแฟนเพจของหัวใจนักสู้ที่ขึ้นต่อไปนี้ครับ แล้วตอนนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาพบกับชีวิตของน้องท็อฟฟี่คาราเมล ซึ่งท็อฟฟี่เป็นนักดนตรีตาบอดโดยเบิ้มการันตีไปเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเบิ้มการันตีครับมาที่สวนผักฮักคุณแห่งนี้เพื่อมาตวยเสาะหานายทอฟฟี่ แต่วันนี้มันเงียบปิ้งโล่งโจ๊ะโล่งจงและนายทอฟฟี่อยู่ไหนครับเนี่ย สหาทอฟฟี่ โอ้ สวัสดีครับขอโทษครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อันนี้เบิ้มการันตีนี่
ไอ้หนุ่ม ครับผมไอ้หนุ่มครับวันนี้ผมเบิ้มการันตีจากรายการหัวใจนักสู้
ครับผมครับผมครับ
ซึ่งมาตวยหาอัจฉริยะคนพิการนักดนตรีที่มีชื่ออยู่สวนผักฮักคุณ
อาจารย์ท็อปฟี่
ครับผม แต่วันนี้คนเต็มร้านน่ะแล้วมันอย่างเงียบปิ้งจานทอดบะหมี่นี่วะ
อ๋ออาจารย์ท็อปต้องฮ้องเพลงตอนเย็น
ฮะ
ตอนเย็นครับตอนเย็นประมาณสัก6 โมง
นั่น
ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มดนตรีจะเล่นฮะ
2 ทุ่ม แล้วทีมงานบอกขึ้นมาตอนนี้แล้วผมบดีฟ้าวอะแล้วตอนนี้อาจารย์ท็อปอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ห้องอัดอาจารย์นั้นคณิตพันมณีอาจารย์เอกำลังทำแผ่นทำเทปอยู่
อ๋อฟ้ามุยซอย6
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับครับผม
นี่ของเอลสโกแล้วอันกับเดียวผมขอลาไอ้หนุ่มไปปะอาจารย์ท็อปที่สตูดิโอครับครับผมลาไปก่อน
ได้ครับ โอ้เดี๋ยวไหนๆมาแล้วหิวก่อนเนี่ยกินข้าวกินปลาก็ยัง
ยังไม่ได้กินด้วยครับ
เอาอีบอเฮาไปก่อนจะไปหาอาจารย์เออาจารย์ท็อปเฮาไปเซาะอย่างกินก่อน เนาะ
ผมคง ได้เอาตังมาครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หวานแล้วครับขอบคุณเป็นบุญปากของเราครับ
โอเคเจอกัน
ทีมงานปล่อยทีมงานลากกันดีนะเปิ้ลเล่นเมื่อคืนแล้วเอามาเมื่อวันไปไอ้หนุ่มครับบ่ต้องเกรงใจ
เอาไป
โอ้โหครับไอ้หนุ่มครับวันนี้เป็นบุญปากของเบิ้มการันตีแต่ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมเกรงใจไอ้หนุ่มเอามานั่งล้ำไปอย่างล้ำเหลือนะครับ
ครับก็มีอันสลัด สลัดผลไม้รวมนะครับสลัดผลไม้รวม
อันนี้ก็ครับ อันน้อยๆนี่มะเขือส้มไหมครับเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นอัน
บะตันอะไรอย่าง
พุทราเชื่อม
ครับผมอันนี้กินคู่กับนี้เนาะ
ครับ ครับใช่แล้วครับได้เลยแล้วแต่จะกินแล้วแต่จะกิน
แล้วแต่จะกินไหมครับ
ครับก็จะมีเมี่ยงคำปลาแซลมอนที่ขึ้นชื่อลือชาของงานของร้าน
โอ้ ครับผมแล้วน้ำบะเต้าผมมันยังบะสียังน้ำหอยหนุ่ม
นะครับ อันนี้เป็นสมูทตี้ครับ
ครับ
เป็นสมูทตี้น้ำปั่น
อันนี้แค่ส่วนน้อยของสวนผักข้าคุณนี่นะ
ครับมีประมาณ300ชนิดอาหาร
ว้าว
300อย่างครับ
อันผมมาเก่งใจละและกระเดียวผมจะลวดลาไอ้หนุ่มไปหาทอฟฟี่
ครับผม
ครับผมแต่ก่อนผมจะไปหาทอฟฟี่
เอากินกันก่อนนะเติมพลังก่อนเอาเชิญ
ครับผมครับผม ไอ้หนุ่มครับ
เอาเลยเอาเลยครับโอ้ผมขออนุญาต
ไอ้หนุ่มมาพักนะครับผม ครับคุณผู้ชมครับเบิ้มการันตีเดินทางมาถึงที่สตูดิโอแห่งนี้ของอาจารย์เอคณิตพันมณีครับซึ่งน้องท็อปหรือว่าท็อฟฟี่ของเรานักดนตรีมือกีตาร์ที่ว่าอัจฉริยะคนพิการในด้านสายตาอย่างยิ่งเลยครับ คุณผู้ชมครับ อาจารย์เอ ครับ ท็อป
เหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลา
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ท็อฟฟี่กำลังอัดเสียงอยู่
ง หัวใจ
ของท็อฟฟี่
เมื่อมีชายคน
ชุดไปชุดไป
ครับผมคุณผู้ชมครับขอเวลาสักครู่
ไหนไม่รู้โทรเข้ามา
กำลังใส่เสียง
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิล
ซิงเกิล
เขามาทวงเบอร์นี้คืนฉันตกใจแทบ
ร้องเองแต่งเอง
ตาบอดนี่แต่งเพลงได้
เป็นบ้า
แต่งเพลงได้
อยากจะร้องตะโกนออกมาเพราะความเจ็บใจ
ตาบอดแต่งเพลงได้
ก็เบอร์โทรนี้นี่ตัวฉันไม่เคยรู้เลยถูกปิดบังเอาไว้มากมายก็เพราะฉันไม่ใช่หมาที่คอยแย่งของของใคร
โอ้โห
โอเค
แล้วก็ส่วนดนตรีนี่นักขนาดเลย
อันนี้เพลงใหม่
ครับอาจารย์เอครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปแจมกับน้องท็อปโดยได้ก่อนผมขอ
นะ ลองดูลองดู
อ่ะลองดู
ฮะ
ได้เลย
ได้เอาไปลองเข้าไปห้องอัด
คุณผู้ชมอยากจะหันเพิ่มการันตีห้องเพลงห้องอัดก่อนมา ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาทำเป็นห่วงใยเอากองไว้หันเหียเลยได้ก็ครับผม
ครับไอ้เบิ้ม
ครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นห่วงใย
อ๋อไม่ต้องไป
ไม่ต้องมา
อ๋อครับผมเนี่ยคงจะได้ไปแล้วครับ โอ้โหในนี่อ้วงขนาดท็อฟฟี่ครับเอามานั่งอู้กันข้างนอกดีกว่า
ครับผม ครับผมครับครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับโดยผมเปิ้มการันตีกับท็อฟฟี่โอ้ยโจร ครับอาจารย์เอครับการจะสร้างสรรค์ศิลปินแต่ละท่านเนี่ยยากก่อน
ถามว่ายากไหมยาก
แต่สำหรับอย่างท็อฟฟี่
มันไม่เกินความสามารถของเขาอะ
โอ้โหสุดยอดแต่
ใจรักหนึ่ง
ใจฮักหนึ่งสองสตางค์ตัวมา
<laughs> สำคัญสำคัญ
และ สำคัญ แล้วท็อฟฟี่ทำงานกับอาจารย์เอนี่เป็นได้พ่อง
อ๋อม่วนครับ
ม่วน
ครับมีความสุขดีครับ
ครับผมและตัวโน้ตแต่ละตัวเนี่ยท็อฟฟี่คิดกับอาจารย์เอคิดออกมาแล้วถึงบรรเลงกันว่าอย่างไรครับบอกเข้าใจไหม
คือ ดนตรีนี่อาจารย์เอจะเป็นคนเรียบเรียงเนาะแล้วก็ตรงไหนที่ว่ามันหนักไปมันเบาไปอาจารย์จะสอนผม
ครับผม ครับและท็อฟฟี่ฮู้ได้เลยว่าอันหนึ่งสายหนึ่งสายสองสายสามบาหนึ่งบาสองบาสามที่ใส่เสียงอย่างไรเนี่ย
การฝึกมาแล้วก็ความเคยชินที่เล่นมาบ่อยๆนะครับ
โอ้โหอย่างอี้ท็อฟฟี่ลองให้กำลังใจหลายๆคนที่กำลังท้อแท้หน่อยเนาะ
ครับผม ความท้อนี่ย่อมมีกับทุกๆคน
ครับ
นะครับทุกคนทุกผู้ทุกวัยแต่ว่าในคำว่าท้อนั่นน่ะมันจะมีคำตอบ มันจะมีคำตอบขึ้นอยู่ในหัวใจอยู่ที่ว่าคำตอบนั้นจะพูดขึ้นมาเมื่อใด
ครับผม
นั่นนะครับ
แม่นแล้วครับถ้าวันไหนคุณท้อคือคุณล้มเหลวหมดเลย สู้ดิครับน้องทอฟฟี่ยังสู้เลยแม่นก็ ตบมือให้น้องทอฟฟี่หน่อย อย่างใดก็แจ้งครับ ผมเพิ่มการันตีกับรายการหัวใจนักสู้ขอบคุณอาจารย์เอจัดนักที่สร้างสรรค์ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานเพลงกำเมืองเพื่อไปสู่ตลาดสากลจนได้แล้วก็ให้โอกาสกับน้องทอฟฟี่จนเอาน้องทอฟฟี่ไปที่ไอ้หนุ่มดอนทรายนี่ทำมาหากินจนผู้คนในวงการรู้จักนักต่อนักและคุณผู้ชมครับรายการหัวใจนักสู้ของเราเนี่ยครับเรามีการแจกเสื้อ โดยคุณผู้ชม ที่ดูรายการหัวใจนักสู้ซึ่งตอนเพิ่มการันตีเนี่ยถ่ายรูปมาเลยครับถ่ายเอาจากหน้าโทรทัศน์ของคุณนี่แหละเมืองขนาดเนาะถ่ายจากหน้าโทรทัศน์ของคุณนี่แหละว่าแล้วส่งมาที่ Facebook รายการหัวใจนักสู้หรือว่านี่ครับเพจขึ้นอยู่ในรูปนี่ครับแล้วเราจะจับเอาภาพไผ่งามๆที่สุดได้เสื้อรายการหัวใจนักสู้ไปเลยวันนี้รายการหัวใจนักสู้ผมเพิ่มการันตีอาจารย์เอคณิตพันมณีและก็น้องทอฟฟี่คาราเมล
ครับคาราเมลครับคาราเมล
โอ้คาราเมลครับกับบริษัทเอลสตาร์โดยส่วนพระคุณโดยวันนี้ผมเพิ่มการันตีคุณพิษณุพงษ์ทรงคำคงต้องนำรายการลาไปก่อนครับแล้วอย่าลืมครับเสื้อหอแจกแน่นอนเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอกาสมันจะมาถึงเฮาเมื่อใดก็บ่ฮู้นะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมทำตัวให้พร้อม เมื่อโอกาสมาถึงจงกระโดดเข้าไปหามัน และอยู่กับมัน และทำมันให้สำเร็จ เหมือนกับน้องท็อฟฟี่ของเฮานะครับ ที่ได้รับโอกาสดีๆจากอาจารย์เอ และก็เจ้าของสวนผักฮักคุณป่าหนุ่มดอนทรายนะครับ ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนนี้ผู้ให้โอกาสท็อฟฟี่ได้ทำตามความฝันของตัวเอง ได้สามารถแสดงความสามารถของผู้พิการได้ออกมาอย่างเต็มที่และก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้หยิบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของท็อฟฟี่การดำเนินชีวิตการต่อสู้ และก็เตรียมพร้อม เมื่อโอกาสมาถึงโอกาสนั้นจะเป็นของท่านผู้ชม เหมือนที่เขาบอกในทุกๆเทปครับ ลืมมันไปเลยครับ ความพิการมันไม่ใช่อุปสรรคเลยครับ บ่ต้องไปมองมันบ่ต้องไปสนมัน ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็ไปให้ถึงครับ วันนี้รายการหัวใจนักสู้ โดยมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ และก็กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผมนายพิษณุพงษ์ทรงคำทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เมื่อเราเจอ กับปัญหา ก็อย่าท้อจงสู้ต่อ เพื่อรอวัน ฟ้าสดใส อย่ายอมแพ้ ขอเพียงแค่ กำลังใจ ก้าวต่อไป เพราะเราอยู่คู่เคียงกัน หัวใจนักสู้